ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มนะครับแล้วเกิดปัญหาใหญ่นะครับพี่เติ้ลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถของ classic nu ครับ ขึ้นไม่ไหวนะฮะทุกคน นี่ครับทุกคน น้ำไหลลงมาพอดีหลังคาของพี่นุคุงเลยนะครับเพราะอยู่ท้ายหลังคานะครับ สภาพตอนเช้านะครับ พี่นุตื่นแล้วนะครับพี่โยยังไม่ตื่นนะครับ ตื่นแล้วนะครับไปคาราโอเกะมานะครับพี่โยพี่เติ้ลยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็ต้องรีบเก็บของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานมานะครับเราจะอยู่ตรงหน้าประตูที่สำนักงานเลยนะครับดู ตอนนี้นะฮะพวกเราเก็บของสัมภาระกันเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือพี่เติ้ลคนเดียวนะครับที่กำลังเก็บนะครับแล้วก็จะออกเดินทางกันไปน่านต่อนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงน่านหรือเปล่าแล้วก็จะพักที่ไหนเจออะไรยังไงนะครับคอยติดตามนะครับกินบ้างดิเอารสส้ม
ไม่มี เอาละครับ บาทหนึ่ง
สไปซ์ดีกว่าสไปซ์
บาทหนึ่งครับ
บาทหนึ่งสไปซ์ครับ
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง บาทหนึ่งให้ไปแล้ว รถซาเล้งนะครับคือขับไปนะครับหิวเมื่อไหร่ก็กินได้นะครับอยากกินรสไหนก็สามารถเลือกกินได้ใครที่เจอก็กวักซื้อได้นะครับซองละ1 บาทเองนะครับ ฮะ
ถ้ามีหลอดนี่ดีเลย
ทำไม
ทุบทุบทุบแล้วก็หลอดมาดูดไง
ใครเคยกินบ้างครับตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นห่อแล้วก็เป็นลูกอมอยู่ข้างในนะครับหวานๆเปรี้ยวๆแล้วแต่รสชาตินะทุกคน อันนี้รสสไปเนาะ มันจะซ่าๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เบรก
เออชนแล้ว คงบอกไม่ให้กูมีที่ยืนเลยอ่ะ
โอ้โหเต้นอย่าถอยมาชนนะ นี่นะครับเป็นร้านข้าวที่อยู่ในซอยนะครับไม่รู้ว่าชื่อร้านว่าอะไรนะครับก็เป็นข้าวแกงนะครับข้าวซอยก๋วยจั๊บมีหมดนะฮะ ทุกคนนะครับน่าจะเริ่มหิวกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สายแล้ว พิเศษพิเศษ2เท่า
ใช่ เขาโคตรพิเศษ
นี่นะฮะมีอาหารตามสั่งแล้วก็มีพวกข้าวมันไก่นะครับอันนี้ข้าวไก่กรอบข้าวขาหมูพะแนงแกงไก่แกงปลานะครับ ของผมเอาแกงปลากับไก่ต้ม ครับ พิเศษครับลุง ครับผมนอกจากอาหารแล้วก็มีขนมด้วยนะครับเป็น ขนมลอดช่องนะครับ มีให้เช่าบูชาพระด้วยนะครับนี่ พี่โยรับประทานอะไรครับ
ข้าวมันไก่ รวม ก็คือมีสองอย่างเลย
ตักแบบเป็นกับข้าวได้ไหมครับ
นี่นะครับพี่โยก็แดกข้าวมันไก่กินรับประทานข้าวมันไก่นะครับ
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะพี่พูดไม่เพราะอ่ะ
ค่อยๆมานั่งก็ได้ลูกเดี๋ยว
อันนี้ของพี่เติ้ล
พ่อ
ข้าวไก่อบนะครับ
อิจิกลักซิบมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องพูดว่าไง
อาเกยมา
มันต่างกันตรงไหน
ตอนนี้นะครับเราต่อด้วยของหวานนะครับหลังจากที่กินของคาวไปแล้วนะครับ
ไปน่าน
ถ้าไปน่านเดี๋ยวน้องก็แวะเดี๋ยวจะขึ้นไปนี่ไปอีกวันนั้นก็เป็นถ้ำผานางเข้าไปแวะเที่ยวในถ้ำอยู่
ครับไป
โชคดีน้อง
ครับผม
สวัสดีครับ โอ้ย เมื่อยตูด ตอนนี้เราเข้าเขตเวียงสาแล้วนะครับเป็นเขตของจังหวัดน่าน
พี่กินโสมกินโสมพี่
กินโสม กินโสมด้วยเหรอ
หยิบมาหยิบมาใครเอาอะไรอะ
เบียร์
พักก่อน
พักก่อนเนาะ หยิบสปอนเซอร์ไหมพี่มา เฮ้ยพี่เอากาแฟดีกว่าวะเหมือนจะง่วงวะ เดี๋ยวเราจะพักกินน้ำกินท่ากันก่อนนะครับตอนนี้เราก็เข้าเขตน่านกันแล้วนะทุกคนอีกไม่กี่กิโลก็น่าจะถึงนะครับ
จังหวัดน่านบ้านแรกหมู่บ้านแรกของจังหวัดน่าน สู่น่านคือตรงนี้
ประตูสู่น่าน
ตอนนี้เราก็พักเหนื่อยกันแล้วนะครับแล้วก็ได้กินน้ำกินท่ากินเครื่องดื่มกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่ออีก20 กิโลเพื่อไปพักรถตรงปั๊มนะครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำปั๊มนะ20 โลรถเหลือ10 โลได้ไหม
ไม่ได้
ลุยกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ทางถนนนะครับกำลังสร้างเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มนะครับแล้วเกิดปัญหาใหญ่นะครับพี่เติ้ลอีกแล้วนะครับปวดขี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องมาพักรอกันอยู่ที่นี่นะครับนี่พี่โยนอนหลับรอนะครับส่วนพี่นุก็เล่นโทรศัพท์รอนะครับ อันนี้มันใกล้จะถึงยัง
20ไม่เกิน30 โลอ่ะ
ไม่เกิน 30 โลถึงเมืองน่านนะครับ
ถึงเมืองน่านแล้ว
วันนี้น่าจะถึงอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวันอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะถึงน่านแล้วพวกเราก็รู้สึกปวดขี้ ตอนนี้พี่เติ้ลก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับหลังจากที่รอชั่วโมงกว่าเนาะเมื่อกี้เนาะ
เข้าไปหลับหรือเข้าไปทำอะไร ฮะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับเพราะว่าระยะทางเนี่ยใกล้จะถึงน่านละอีกแป๊บเดียวก็ถึงน่านละแต่จริงๆตรงนี้ก็เขตน่านเนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่ในตัวเมือง ฮะโดนแมลงกัดเหรอ
อะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน เฮ้ย เป็นผื่นเลย เป็นตุ่มเลย ตอนนี้พี่โยนะครับโดนแมลงอะไรก็ไม่รู้กัดคอนะครับ ทำให้เราต้องหยุดพักกันก่อนนะครับตอนนี้ส่วนพี่เติ้ล หน้าตาสดชื่นอยู่นะครับ
ปวดขี้อีกไหม
เดี๋ยวเราลองตรวจสอบก่อนว่าของเราร่วงหายหรือเปล่า รองเท้าแตะยังอยู่ อันนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับของเรายังอยู่ครบ ไปกันต่อ เอา91เต็มถังครับพี่
91ไป เอานี่ออกก่อน เผื่อมันกระชอกเดี๋ยวลงในน้ำไปนะ
อ๋อ
มันดีดแรงอันเนี้ย น้ำมันเนี่ย อะไร รถนี่ขี้กระชอก35 บาท
นี่นะครับเติมอีก35 บาทนะครับ เพื่อให้เต็มถังไว้ก่อนนะครับเผื่อเราไปที่ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะทุกคน ตอนนี้นะครับรถของ classic nu ครับ ขึ้นไม่ไหวนะฮะทุกคน ขึ้นไม่ไหวเหรอ
เดี๋ยวขาลงคนเดียวได้ไหม
<laughs> ขาลงอีตรงโค้งอะคอยดูเถอะตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ถึงวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับทางขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าจะชันนิดนึงนะครับเพราะว่ารถของ classic nu นะครับซาเล้งเนี่ยขึ้นไม่ไหวนะตรงเนี้ย ขึ้นมา3คนขึ้นไม่ไหวแต่ถ้าขึ้นคนเดียวอ่ะพอไหวอยู่ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะว่าวัดพระธาตุเขาน้อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
น้ำครับอ่ะ เอา3 แก้ว
น้ำมะพร้าวนี่ครับมัน ชื่นใจอ่ะ นี่จะเป็นบันไดนะครับที่เราขับรถผ่านมานะครับขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ จริงๆสูงกว่านี้เราก็เดินกันมาแล้วนะครับ ลองดังขนาดไหนเขาบอกว่าถ้ามีบุญนะจะดังเยอะ
ดี
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่มองเห็นวิวเมืองทั่วน่านเลย มีป้ายบอกด้วยนะครับเป็นพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านนะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาดูวิวด้านหน้านะครับว่าวิวด้านหน้าเนี่ยจะสวยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พวกเราก็ไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ก็ต้องหาที่พักนะ เดี๋ยวมืดเราจะหาที่พักไม่ได้นะ ตอนลงเราจะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนขึ้นมานะครับ ทางชันมากแล้วทำให้รถ3ล้อเนี่ยเลี้ยวยากด้วย ลงเขาด้วยความเร็วมากก็ไม่ได้นะครับ เลยเปลี่ยนมาลงทางนี้นะครับ ทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ
สวัสดีครับ พวกผม มาจะ มากางเต็นท์ได้ไหมครับ พักบริเวณไหนได้ครับ สนามที่พักสนามได้หมดเลยเหรอครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ถึงที่ที่เราจะกางเต็นท์แล้วนะครับ เป็นแขวงทางหลวงนะครับของจังหวัดน่านนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ ที่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวพวกเรากางเต็นท์กันก่อนนะครับ แล้วก็จะหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เรากางเต็นท์กันแบบไหนนะครับ ก็เป็นแบบเดิมนะครับ แต่เราจะหันหน้าชนกันนะครับ 4ด้าน แล้วก็ก่อกองไฟตรงกลางนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะ แดดยังจัดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะนั่งพักกันนะครับ สักพักหนึ่งเขาเรียกว่ารีแลกซ์ก่อน แล้วก็ค่อยไปหาอะไรกินหรือว่าไปเดินตลาดไม่รู้มีตลาดหรือเปล่านะครับ ที่น่านเนี่ย ถ้ามีก็จะไปเดินกลางคืนกันด้วยนะครับ ทุกคนต้องคอยติดตามนะ ว่าพวกเราเนี่ยจะไปทำอะไรกันที่ไหนต่อไปยังไง นั่นแหละ
เราต้องตีกล่องข้างๆเลยใต้คนนั่งอ่ะ
ให้หนักไปทางนู้นไง
ใช่
เอาแบตเกาะเอาแบตน้อยๆก็ได้ แบตรถยนต์มันก็ไม่ใหญ่
นอนกินเฉยๆเพราะว่าลุกไม่ได้
พวกขี้เกียจนอนกิน